พยัญชนะไทยมี44ตัว กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าชอ
ซอซอ
ชอก
ซอ
ซออ่านว่าซอชอกระชืออ่านว่า ซอ
ชอ
กระชกระชืออ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอ ตอปะตะ อ่านว่าตอ พอ
หออะไรคะ
หอฐาน หอฐานอ่านว่าถอ นอหน้าบุญโท อ่านว่าทอ ทอผู้เท่าอ่านว่าทอ นอนีนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดา ดอเต่าอ่านว่าตา ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอทุงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ
พออะไรคะพอในเรือพออะไรพอสำ
พอสำเภา
อืม
อ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามา ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอสาราอ่านว่าสอ สอฤษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่า รอ ออ่างอ่านว่าอ หอนฮูกอ่านว่าฮอสวัสดีค่ะหนูตั้งใจนะคะบ๊ายบายคุณครู
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ